ครับของตำบลอำเภอของท่านได้เลยนะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้รับไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้จัดเตรียมไว้ให้แล้ว ในส่วนของ ระบบอันนี้ก็คือเชื่อมเข้ากับ LINE นะครับ เป็นไฟล์ที่ผมทำขึ้นจาก Google Sheet นะครับ เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นนะครับ ของแต่ละจังหวัดอำเภอตำบลนะครับ ในช่วงแรกที่เราทำ
คุณสมพิษคุณสมพิษขอโทษค่ะขอโทษค่ะท่าน คุณสมพิษปิดไมค์ด้วยค่ะ คุณสมพิษ คุณสมพิษแตะไมค์ตัวเองด้วยค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะเชิญเลยจ้า
ครับผมก็สำหรับ นะครับทุกท่านนะครับ ก็คือ หลังจากที่เรียน2วันจบนะครับ ก็จะได้รับไฟล์อยู่ประมาณ5ไฟล์นะครับผม ในการบริหารจัดการนะครับ ในจังหวัดหรือว่าในพื้นที่ของทุกท่านนะครับ ผมมอบให้เป็นอิสระนะครับ เพราะว่าทุกท่านสามารถไปบริหารการจัดการของทุกท่านได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมอบเป็นของขวัญให้นะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็เราจะได้พัฒนานะครับ จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงในอนาคตนะครับ ให้ก้าวสู่แดนศรีวิไลนะครับ พร้อมกันนะครับ ผมก็ อันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ ระบบของการที่เราจะรับออเดอร์ จากลูกค้านะครับ ซึ่งก็ระบบเนี้ยครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบที่ทุกท่านนะครับ ของระดับจังหวัดอำเภอตำบลนะครับ ก็จะได้รับ นะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ สินค้าที่ถูกนำมาขายในมูลนิธิครับ จะถูกคืนให้กับตำบลอำเภอ หรือจังหวัดนั้นๆนะครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์มูลนิธิจะไม่รับนะครับ เราคืนสู่ชุมชนหรือตำบลอำเภอจังหวัดนั้นๆนะครับ 100% เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับ สามารถใส่บัญชีการรับเงินหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นของทาง จังหวัดอำเภอตำบลของหรือว่าของรัฐวิสาหกิจชุมชนนั้นๆ ไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของทางมูลนิธินะครับ ซึ่งมูลนิธิเราจะไม่ขอรับรายได้ ทุกบาททุกสตางค์เราไม่ขอรับนะครับ เราขอส่งมอบนะครับ เป็นของขวัญนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกท่านควรจะเอากลับไปนะครับ เพื่อเอาไปพัฒนาตำบลอำเภอและจังหวัดของทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นของจังหวัดสงขลานะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับหลายๆท่านบอกว่ามีสินค้ารัฐวิสาหกิจชุมชนก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถเอามาลงขายได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านจะไปพูดคุยกันหรืออะไรกันก็อันนี้ก็แล้วแต่ของทุกท่านนะครับ แต่ผมจะมีระบบรองรับให้ทุกอย่างนะครับ รองรับไว้ นะครับสำหรับทุกท่านครับผม ในส่วนนี้นะครับ ก็ผมก็มีไฟล์ ต่างๆให้นะครับ มีระบบมีห้องทำงานนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ทุกท่านนะครับจะได้นะครับ ในส่วนของ
ปิดตรงเนี้ย
เออไม่
ปิดแล้วเนี่ย
ปิดไง
ไม่ปิดหัวคิมเจ้าคิม
นะครับสำหรับฝ่ายไอทีแล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
โทษทีครับคิมเอาตารางไอ้นั่นออกก่อนเพราะว่ามาได้หันหน้าสมาชิกหมู่ไผ่เปิดลำโพงไว้เนี่ย
ครับผม
เปิดไมค์อย่างไว้
อ๋อโอเคครับนะ
เจ้าเจ้า
โอเคครับนะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับโอเคครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ครับผมจะเข้าเนื้อหาในเรื่องสอนในเรื่องของ การเปิด Line OA ของระดับอำเภอและก็ตำบลนะครับของ อำเภอของ สงขลานี่มีกี่อำเภอครับนะ
พอมี16อำเภอเจ้า
ก็ฝ่ายไอทีของ16อำเภอนี่มีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนะ
ครบแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์แล้วก็ส่งไป ให้นะหรือจะให้ส่งไปแต่ละไอทีครับ
ส่งวางไว้หน้าห้องเลยก็ได้จ้า
โอเคครับนะ
ครับครับ
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้เข้า พรุ่งนี้ก็จะได้อันนี้แค่อธิบายนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ สอนนะครับทุกท่านในเรื่องของการสร้าง Line OA ในห้องนี้มีใครสร้าง Line OA เป็นแล้วบ้างครับ
ใครทำเป็น ยกมือหน่อย
ขอเป็นฝ่าย IT หรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้ครับที่ทำเป็นแล้วครับ
ถามตอบรับหน่อย
คือถ้าเป็นทั้งหมดแล้วผมก็จะได้ไม่สอนจะได้สอนการเชื่อมต่อระบบแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย ครับผม
เงียบไปหมด คงต้องสอนอ่ะ
ช่วยกดหนึ่งมาก็ได้ครับผม
น่าจะยังไม่เป็นสักคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่ไม่ตอบนั่นคือไม่กล้าตอบแค่นั้นเอง
โอเคครับผมก็งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ขออนุญาตนะครับเปิด ขออนุญาตสอนในเรื่องของการสร้าง Line OA นะครับแล้วก็การสร้างในส่วนของ การเชื่อมข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทุกท่านแค่เปิดของ Line OA ของระดับอำเภอและก็ตำบลของทุกท่านนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะบริหารจัดการได้นะครับคือถ้าผมเปิดให้นะครับมันก็จะอยู่ที่ผมทั้งหมดนะครับ ก็มันจะไม่สะดวกสำหรับทุกท่านนะครับก็ จะขอเป็น ระดับฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็ไอทีครับเป็นคนเปิด แล้วก็อาจจะเชิญผอ.ของ อำเภอของท่านนะครับหรือตำบลของท่านนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของแอดมินก็ได้นะครับในการช่วยดูแล หรือจะเป็นเลขานุการก็ได้นะครับอันนี้ผมก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับที่จะไปวางนะครับในเนื้อหาในวันพรุ่งนี้ครับผมจะสอนในเรื่องของการเชื่อมระบบทั้งหมดที่มีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ การตรวจสอบรายชื่อนะครับรวมถึงการประสานงานในจังหวัดของทุกท่านนะครับการส่งข่าวสารเพียงแค่คลิกเดียวแล้วก็ส่งไปได้ ทุกคนนะครับว่าทำยังไงนะครับที่จะสามารถส่งข่าวสาร แชร์ออกไปได้ให้กับทุกท่านได้รับข่าวสารพร้อมเพรียงกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะให้ทุกท่านได้เข้าใจพื้นฐานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ได้กินเวลานานจนเกินไปนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ผมขอใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะได้นะครับเพื่อสอนแล้วก็ทุกท่านสามารถเอาไปทำเพื่อต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ เพื่อจะได้คิดค้นโครงการใหม่ๆเพื่อจะ พาสงขลานะครับเป็นแดนศรีวิไลต่อนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับผมมีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับนะขอคืนไมค์ให้ นะครับผม
ครับขอบคุณนะครับน้องคีมันผูกมาแฮมเนอร์
ครับผม
สมาชิกอย่าเพิ่งสมาชิกท่านอื่นอย่าเพิ่งออกนะคะขอคุยอะไรนิดนึง เรื่อง ชื่อหน้าโปรไฟล์นะคะเรื่องชื่อหน้าโปรไฟล์ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นชื่อเล่นอยู่อ่ะ ขอรบกวนเปลี่ยนเป็นชื่อจริงได้ไหมคะ ขอเปลี่ยนเป็นชื่อจริงนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงแต่ถ้าไม่สะดวกก็ให้วงเล็บไว้หน่อยก็ได้ให้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเพราะบางคนใส่ชื่อเล่นเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเราทำงานเป็นจิตอาสาอย่างน้อยก็ต้องรู้จักกันไว้ว่าใครอยู่ที่ไหน เวลาตรวจสอบเราก็จะได้ตรวจสอบรู้ค่ะเพราะเวลาทำงานนะต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ส่วนเรื่องแต่งตั้งจัดสรรตำแหน่งของระดับตำบลนะคะ ขออำเภอแต่ละอำเภอถ้าได้รายชื่อมาแล้วน่ะช่วยประชุมในห้องของอำเภอของท่านนะคะ ให้สมาชิกระดับตำบลเข้ามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็เปิดประชุมเลยค่ะจัดสรรตำแหน่งกันไปเลยนะเราจะได้รู้ว่าใครทำงานหน้าที่อะไร แล้วเวลาไป ออกหน้างานน่ะจะได้รู้โอเคนะคะ ท่านวิริยะมีอะไรเสริมไหม
ไม่มีครับไม่ พอดีเพิ่งเข้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พี่จัดการเลยครับ
อ๋อ ก็พอดีก็คุยกันเรื่องไงนั่นแหละเรื่องการที่จะเรียนรู้เรื่องใช้ไอที AI อะไรพวกนี้แหละวันนี้ก็มีแค่เริ่มต้นเกินๆแล้วพรุ่งนี้อาจจะเรียนหนัก พรุ่งนี้ก็แต่ละคนก็สละเวลาหน่อยนะคะ มาเอาความรู้กันฟรีๆไม่ได้เสียเงิน และอีกอย่างก็คือ เวลาเข้ามาแล้ว ขอรบกวนอย่าเปิดไมค์เพราะว่าเสียงมันจะแทรกเข้ามาและทำให้เสียสมาธิในการฟังกัน ใครมีอะไรจะสอบถามไหมคะ
ขออนุญาต
ใครมีอะไรสอบถามไหมคะ
ครับผมยินดีนะครับ คือในกรณีการประชุม
ครับผม
ในคืนนี้ไม่ทราบว่าพอมีใครที่จะ เก็บข้อมูลไว้ได้บ้างครับในเรื่องตั้งแต่เกริ่นนำก่อนจะเข้าสู่ใน การสร้างแอปไทยก้าวพอเพียงเนี่ยผมมาทันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้ พิมพ์เป็นเอกสารมาห้องให้พอได้อ่านได้คร่าวๆบ้างนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่สามารถจะจดจำได้ รบกวน ทำเป็น สรุปการประชุมในวันนี้ให้ด้วยนะครับเป็นการดีที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทำให้นะ สมาชิกท่านใดมีอะไรจะสอบถามอีกไหมเพราะวันนี้เราก็จะใช้เวลาไม่มากแต่